นะคะ อันนี้คือโรงครัวนะคะโรงครัวเนาะ กำลังบูรณะ นะคะ พามาชม นะคะเพื่อนๆโรงครัว มาเที่ยวชมโรงครัวแถวบ้านเรานะคะ นี่คือระฆังใหญ่ที่สุดเลยเนาะระฆังแล้วก็มีกองนะคะกองกองเพลบ่ น่าจะเป็นกองเพลนะนี่คือระฆังนะคะ ระฆังระฆัง โรงครัวนะคะ เขากำลังจะปรับปรุง ขึ้นมาใหม่เพื่อที่จะให้คนได้มาท่องเที่ยวกันเนาะค่ะเนาะ บ้านไร่กาแฟ นะคะ ของโบราณ นะคะของโบราณ ของโบราณโบราณ บ้านไร่เอ้ยไม่ใช่ดิโรงครัวนะคะโรงครัวนะ ไปไหนล่ะพ่อกับลูก ของโบราณโบราณนะคะเยอะแยะมากมายอันนี้คือเปียโน ขออนุญาตถ่ายนะคะ อันนี้เป็นบ้านไร่กาแฟนะคะบ้านไร่กาแฟ อืม รู้ตัวเฮาคนวะใช่ไหมรู้ตัวเฮา รู้ตัวเรานะคะ <laughs> ขออนุญาต
ถ่ายภาพได้จ้า
ค่ะ
ด้านนี้จะเป็นเครื่องดื่มค่ะฝั่งตรงข้ามจะเป็นอาหารสินค้าโอท็อปจ้า
ค่ะ มาดูเนาะ มีร้านเครื่องดื่มด้วยนะคะ ไปเรื่อยๆค่ะเพื่อน
ฝั่งตรงข้ามจะเป็นสินค้าโอท็อปของหนองแซงเลย
ๆ ค่ะ
ก็จะมีอาหารก๋วยเตี๋ยวหมูโบราณผัดไทยซีอิ๊วคั่วไก่จ้าข้าวผัดจ้า
ไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆไปเรื่อยๆเลยเนาะ ของโบราณโบราณอยู่นี่หมด นะคะ ของโบราณโบราณ มาพอได้มี <coughs> โอ้สวยจัง เขากำลังปรับปรุงนะคะเพื่อนๆ ปรับปรุง สำหรับคนมาท่องเที่ยวเสาร์อาทิตย์เนาะ เสาร์อาทิตย์จะเป็นแบบทำแบบ เหมือนโบราณโบราณเราแต่ก่อนเนาะพี่น้อง <coughs> โบราณโบราณเราแต่ก่อนอุ้ยแต่ก่อนคนเยอะมากเลยนะเพื่อนๆนะ แต่ก่อนคนมาเที่ยวเยอะ เนาะเราก็ อยู่ใกล้ๆเราก็เลยมาอีกนะ เราอยู่ใกล้ๆเราก็เลย แวะมาในวันหยุด มีหลายสิ่งหลายอย่างเลยนะคะ ของโบราณโบราณเรานะ <coughs> อืมตาช่างเห็นไหม ตาช่างแบบนี้ใครเคยใช้บ้าง ใครเคยใช้บ้าง โอ้นะเห็นไหม ของโบราณนะคะ อะไรไม่รู้กะหลงไม่รู้ลง โบราณจริงๆ หลายสิ่งหลายอย่างนะคะ อุ้ยนกยูง นกยูง ระหว่างมันไล่เราไหมเนี่ย ไล่เหรอ
ได้
<laughs>
ไม่เห็นปากมันแม่
เออ เดี๋ยวมันจะมาจิกเรา
ไก่แหละ
นกยูงนะคะ นี่มันวิ่ง ไล่เรา นกยูง
รถไฟ ทางรถไฟอยู่นี่ นี่อยู่เลยไปนี่
เมื่อก่อนเต็มไปหมดเลยนะเพื่อนๆเนาะโรงคั่วเขาจะทำอยู่ตรงนี้นะคะ แต่ก่อนโรงคั่วจะทำ ใช่ไหมเออใช่เนี่ย ตรงนี้คือแต่ก่อนทำโรงคั่วกาแฟเนาะ เมื่อ กี่ปีคืนหลังอ่ะหลายปีคืนหลังนะจะทำเป็นโรงคั่วนะคะนะตรงนั้น โรงคั่วกาแฟซะ ฮะ
ไปดูบอลหนูจะเตะนะ ตรงนี้แหละเหมาะ
ขอบคุณทุกการรับชมนะคะเพื่อนๆขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เอามันสรุปง่ายๆอันนี้มันเป็น คล้ายเขาทำเหมือนโบราณโบราณบ้าน <coughs> ไม่นี่ อันนี้คือโคก โคกมองนะ ผู้ใดเคยเห็นโคกมองบ่ นะ อันนี้จะเป็นโคกมองเนาะค่ะเนาะโคกมอง มีทุกอย่างที่เป็นของวัตถุโบราณ <laughs> มีทุกอย่างนะคะโคกมองโคกมอง อันนี้คือเครื่อง อันนี้คือเครื่องบดขนมครกนะ บดเข่าบดขนมครกเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ อันนี้กาหลงพามาชมนะคะ มามาชม โรงคั่วนะคะโรงคั่วหนองแซงเนาะ โรงคั่วหนองแซง คนในย่านนี้รู้หมดเนาะค่ะเนาะ กาหลงก็จะถ่ายรอบๆนะคะ ไม่ได้ถ่ายทุกจุดทุกมุมเท่าไหร่เนาะ ให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ เมื่อก่อนเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่คนมา
ก็
เยอะมาก
เจอขนนกยูงด้วย
อุ้ยอันนี้คือแอกไหมเนี่ยเนาะ
แม่เจอขนนกยูงด้วย
ใช่ แอกไหม
เออแม่
อืมไม่เอา แอกมั้งเขาเรียกแอกเนาะ
เออไม่เห็นในการ์ตูนอ่ะสมัยเก่าเขาใช้อันนี้เขียนใช่ไหมเนี่ย เขาจะเขียนได้ยังไง
เขายัดไส้เราไปจุ่ม จุ่มสีแล้วก็ยัด
นี่เงียบเหงาแล้วนะคะ
พ่อคิดว่าอันนี้เตะไก่ไหม
เขากำลังบูรณะให้คนมาท่องเที่ยวกันเนาะเยอะแยะสวยๆสำหรับคนที่ชอบแบบของ โบราณโบราณโบราณเนาะหลายสิ่งหลายอย่างที่ให้ชมนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ฝากกด love กดไลค์กด subscribe แอดกาหลงพาเลาะด้วยนะคะ วันนี้พามารับชมที่โรงคั่วนะคะโรงคั่วเนาะ โรงคั่ว นานแล้วที่ไม่ได้มานะแค่ขี่รถผ่านทุกวันทุกวัน ค่ะ ขอบคุณนะคะ ไว้ <coughs> ค่อยชม อันไหนที่มันแปลกหูแปลกตาเราก็จะพาเพื่อนๆได้เข้าไปรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ